ตรวจสอบเสร็จแล้วล่ะ ทุกอย่างเรียบร้อย เออ แม่ เดี๋ยวก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ
มาโทรหานะ
บ๊ายบายนะ
พ่อของที่หนูให้ซื้อได้หรือยัง
ซื้อแล้วอยู่บนโต๊ะเนี่ย
พ่อนี่กล่องอะไรอะ
แล้วแกจะรู้ไปทำไม อยากรู้หรือเปล่าว่าข้างในมีอะไร ถ้าอยากจะรู้อะทำงานให้พ่อก่อน
พ่อเปิดได้หรือยังอะ
อะไรจะเร็วปานนั้น ไปล้างรถให้พ่อก่อนไป
โห ก็ได้ พ่อเปิดกล่องได้หรือยัง
ก็เปิดสิ พ่อมีอีกกล่องนะลูก อยากจะรู้ไหมว่าข้างในมีอะไร
ไม่เอาแล้วพ่อ ลูกนี้ไม่ได้ทำงานให้พ่อเลย
พอรู้แล้วก็ผิดหวังละสิ เห็นไหมเรื่องความอยากรู้อยากลองอยากเป็นเจ้าของเนี่ยทำให้คนเราทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้น หากมีใครสักคนนะเข้ามาเอาใจลูก ก็เพียงเพราะเขาหวังอะไรบางอย่าง พ่อก็หวังว่าลูกอ่ะจะทำตัวเป็นกล่องสมบัติที่มีค่าของพ่อนะลูก
พ่อแกะได้หรือยัง
ก็แกะสิ
เย้ โอ้โหโอ้โหอะไรอ่ะโอ้โห โอ้โห
อะไรเนี่ย
อะไรอะไรอะไรอ่ะ Ladkrabang Film Workshop รุ่นที่เท่าไหร่ รุ่นที่สอง โหดมากโหดมาก
เก่งเลยวะเนี่ย
เช็ค บังเปล่า